โอ้ย หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเนาะ ก็มา หั่นหนังหมู ที่ไปซื้อร้านไทย มา ที่ไปกับแม่ยายน้อยอะเนาะ เห็นกันไหม เลื่อนไป หั่นหนังหมูไว้ เอ่อ เอาไว้ เออทำไส้กรอก ทำไส้กรอก เพราะว่า ถ้าว่าเราทำไส้กรอกแล้วมีหนังหมูอ่ะ มันจะประหยัดเยอะ ประหยัดเนื้อหมู แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลูกค้าบางคนเขาอยากกิน แบบออกมันๆเงี้ยเออหนังหมูมันก็มันเนาะ เองก็ กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็มานั่งหั่น ต้มหนังหมู แล้วก็มาหั่นเป็น เป็นเส้นอย่างนี้แล้วก็มาหั่นอีกทีให้มันเล็ก เครื่องหั่นนะมันมีอยู่บ้านลูกสาวอยู่ห้องใต้ดินบ้านลูกสาว ก็เลยไม่ได้ไปเอาเข้าสักที ไปทีไรก็ลืม สมองไม่ได้สั่งงานเนาะเดี๋ยวนี้ อายุก็มากแล้วสมองก็เลย ไม่สั่งงาน สมอง ขี้เลื่อยละ ไปก็ลืมแล้วเราพูดโน้นพูดนี้ก็ลืมบอก แต่ว่าช่วงนี้ลูกค้าเขายังไม่สั่งหรอกช่วงก่อนวันคริสต์มาสก่อนปีใหม่อะไรน่ะเขาสั่ง ก็สั่งกันคนละสองโลคนละสี่โลเจ้าสองโลสี่โล เขาสั่งกัน มีอยู่เจ้าหนึ่ง สั่งหมดไปแปดร้อย ยี่สิบโครนทั้งไส้กรอกทั้งน้ำพริก ก็เลยว่าทำไปให้เขาแล้วทีนี้ เขาได้กินกัน เขาก็พี่เขาบอกว่าอร่อยพี่สาวเขา บอกทำแบบถึงยิ่งน้ำพริกอะทำถึงเครื่องเลยโอ้โหน้ำพริก เขาบอก ไม่ห่วงเครื่องเลยยิ่งน้ำพริกน้ำพริกตาแดง เมื่อกี้แบตมันหมด มันเลยตัดไป อ่ะก็มาหั่น เป็นหั่นเล็กๆเป็น คล้ายๆลูกเต๋างั้นแหละ แต่ว่าถ้าเล็กอย่างนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ เราทำไส้กรอกมันง่ายด้วยการที่เรามัดเป็นลูกเพราะว่าเราเรามัดเป็นลูกเล็กเนาะเรามัดเป็นแบบ ลูกเล็กๆอ่ะลูกไม่ใช่เล็กๆลูกก็มันก็เป็นแง่เนาะ ขนาดนี้ แต่ว่าหั่นเล็กอย่างนี้มันมันดูได้เยอะกว่า ซื้อมาครึ่งกิโล ห้าสิบ กิโลละร้อย ทำไม่ได้เดี๋ยว ซื้อมาจากร้านไทย เขาพอดีเขามีพอดีเลย ก็เลยซื้อมาก็ เอามาต้ม เอามานั่งหั่นเนี่ย เครื่องหั่นหนังหมู มีอยู่บ้านลูกสาวเดี๋ยวไว้ วันไหนก่อน เดี๋ยวมันรอจังหวะเราเดินไปเล่นบ้านเขาก่อน แล้วค่อย บอกกับเขา เพราะว่าเราจะต้อง ไปเอากุญแจแล้วเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ห้อง มันเป็นแบบอยู่ห้องใต้ดินก็จริงเออห้องข้างล่างก็จริงห้องเพราะว่ามันคนละไอ้นั่นไงคนละโซนนะ เออเห็นว่าตอนนี้กุ้งที่เมืองไทยมันถูกแล้วเนาะ กุ้งถูกแล้วเนาะน่ากินเนาะกุ้งตัวใหญ่ๆเนาะ แต่ก็เห็นไอ้ตลาด ตลาดน้ำหรือตลาดอะไรนะ แถวระยองนะ แถวนั่น ก็ปิดแล้วนี่ โอ้ยเมืองไทยตอนนี้ อยู่เมืองไทยเมืองนอกเหมือนกันเป็นหมด ยิ่ง เมืองนอกยิ่งเป็นกันเยอะ อากาศมันหนาวไง อากาศก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอะไรโอ้บอกไม่ถูกอากาศ เมื่อวานฝนตกวันนี้สโนว์ตก แต่ว่าหิมะตกปนกับฝน อากาศ แต่วันนี้ไม่ไม่ ไม่หนาวร้อนเมื่อวานนี้หนาวอยู่ แต่วันนี้ร้อนเพราะว่าพินออกไปซื้อ อ่าไปเอายามา มันร้อนกัน เดินไปเอายา พินติดต่อหมอไม่ได้เดี๋ยวพินจะต้องโทรไปอีกที พวกนี้ มันไปเจาะเลือด พินมีนัดเจาะเลือดอีก ไม่ได้ไม่ได้เป็นโควิดนะเจาะเลือดอ่ะอันเจาะเลือดว่าตัวเองกินยาครบไหมอะไรไหม เลือด เพราะว่าตอนนั้นพินเจาะทียังเอ่อ ว่ายามันเมามันไม่เห็นยาว่าตัวเองกินยาเพราะตอนนั้น ตอนนั้นพินกินกินเหล้ากินเบียร์ ไม่ใช่เหล้ากินเบียร์ มันก็เลยแบบ แอลกอฮอล์ไปล้างยามั้ง พินก็เลิกมานานแล้ว เลิกมานี่ก็จะเป็น เกือบสองเดือนแล้วหรอมั้ง ได้หรอมั้ง เลิกมานานแล้ว ที่เลิกก็เพราะหมอเขาบอกเขาพูด แล้วเขาก็บอกลูกสาว ลูกสาวบอกแม่ ยาที่แม่กินอ่ะมันไม่ ปัสซ่ามันไม่เข้ากับ แม่กินเหล้ากินเบียร์ โอ้งั้น ก็เลิก เพราะว่ายาที่พินกินมันแรงกว่าของแม่ยายน้อยแรงสุดแล้ว แล้วก็ แม่ยายน้อยแกกินแค่ ถ้าจำไม่ผิดแกกินครั้งเดียวหรือมั้ง พินต้องกินเช้าเย็นอ่ะ โอ้ยชีวิตก็อยู่ด้วยยาเนี่ยแหละเนาะแต่ละคนเนาะ โอ้ย หั่นหนังหมู พอจะเร็ว มันดีดีอย่างหนึ่งทำไส้กรอกแล้วใส่หนังหมูนี่มันก็ดีตรงเพื่อว่ามันก็ประหยัดข้าวด้วย เพราะว่า อันถ้าเราใส่ข้าวไปเยอะ แล้วเราใส่หนังหมู นั่น มันดูแบบ นั่นไง ดูแบบข้าวเยอะอะไรเงี้ย แต่นี่แต่ มันพอดีเลย แต่พิงก็ทำนะไม่เหมือนคนอื่นเขาหรอกพิงก็ทำเน้น เน้นแอน เนื้อหมู อยู่ ไม่ใช่ว่าจะ สับตะขายอะนะคือจะไม่ไม่ค่อยมีวุ้นเส้น ก็ก็ทำนะแต่ก็ไม่ค่อยมีแบบวุ้นเส้น รวนๆอะไรงี้แบบวุ้นเส้นมีหมูไม่ไม่กี่ อ่าหมูไม่เท่าไหร่เองเนี้ย ยินทำพอดีหมูวุ้นเส้นให้มันมันมัน พอดีกัน เรากินยังไงลูกค้าก็ก็ได้กินเหมือนเราแหละละรสชาติอะไรก็เรากินแบบไหนลูกค้าก็กินแบบเราแหละแล้วเราไม่ต้องไปนั่นหรอก ถามว่าได้กำไรไหมอะไรไหมไม่ต้องไปคิดหรอก คิดแล้วมัน มันไม่ได้อะนะแล้วเราก็คิดแต่ว่าเออทำไป พินทำไหมอ่ะพี่ไม่เคยคิดว่า ไอ้นู่นทำนี้ไอ้นี่ทำนั้นเลยนะพินก็ทำใส่ตะบันใส่ถ้าเยอะ กระเทียมพินก็ใส่ ซื้อมา เอ่อ สองขีดครึ่ง มันเขียนไว้เนาะสองขีดครึ่ง เฮงก็ใส่หมดเลย นั่งโป๊ก หมูเอ่อสามกิโล ใส่หมด <laughs> กระเทียมใส่เยอะๆ ใส่พริกไทย เยอะๆ ให้มันหอม วันก่อน อันร้าน ที่แบบเนี่ยนับถือกันนะเนาะ มันดูมันบอกว่าไส้กรอกนะขึ้นลาพอ เฮ้ยใช่เหรอไม่เคยเห็นได้ยินนะไส้กรอกละขึ้นลาพอมาดูโอ้ มันมันพริกไทยเป็นจุดดำๆอ่ะ เอาแล้วนะเออพริกไทยดำนะเมื่อก่อนนะใส่ใส่พริกไทยขาวไง ไอ้พริกไทยขาวๆน่ะแต่ก่อนนี่ใส่เนาะทีนี้ว่ามัน ใช้พริกไทยดำนะมันมัน กลิ่นมันหอมกว่ากันเยอะแล้วมันฉุนกว่ากันเยอะแล้วมันไอ้นั่นกว่ากันเยอะมันดับคาวด้วยอะไรด้วย อืม มันก็ใช้แต่พริกไทยดำ มาเรื่อยเรื่อย ก่อนนี้ใช้พริกไทยขาวมันมันก็ดับคาวเลยแต่ว่า มันไม่ค่อยรสชาติมันไม่ค่อยกลมกล่อม เหมือนพริกไทยดำก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ว่าพินนะ พินก็ดัดแปลงทำไปเรื่อย เปลี่ยนสูตรอยู่เรื่อย แต่ตอนนี้ไม่เปลี่ยนแล้วทรงตัวสูตรเดิม ลูกค้าจะบอกว่าไม่ใช่น้อยแหละประจำ แกบอกว่าขอสูตรดั้งเดิม แล้วทำให้ อันที่ก็มีพี่คนไทย เอ่อก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ก็เดินข้ามไปหากันคนละฝั่งทั้งนั้นแหละ แกก็จะบอก ถ้าแกอยากกินแกก็จะโทรมาบอกพินทำให้พี่สักสองกิโลได้ไหม เอาหนังหมู แล้วก็เอาใส่มันหมูให้พี่ด้วย ถึงจะทำให้ คนไหนที่สั่งแบบ เออใส่มันหมูว่าพินจะทำนะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าไม่ไม่สั่งพินก็ไม่ทำให้มันจะเสีย ลูกค้า แต่แกแต่กับกับพี่เนี่ย พี่คนเนี้ยคนไทยเนี่ยไม่เสียหรอกเพราะว่าแก มักกิน อืมจุดพลุ มักกินไอ้ หนังหมูกับ มันหมู ชอบของโปรดแกนะ ใส่ไปเหอะหนังหมูมันหมู แกชอบกิน แต่ถ้าว่าเป็นพินหรือลูกสาวเนี้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเรื่องเนี้ย ไส้กรอกพวกเป็นมันๆหนังๆมันไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่อ่ะ คือถามว่าทำไมกินได้ไหมก็ได้แต่ว่ามัน ยังไงอ่ะ ส่วนใหญ่พินจะไม่ค่อย ถ้าเขาไม่สั่งพินก็จะไม่ทำหรอกส่วนใหญ่จะไม่ทำแบบไตไอ้มันหมู มันหมูกับมันแข็งแหละพินก็ไปซื้อมาร้านฮีก้า ก็มาหั่นเป็น ลูกเต๋าเพราะว่าพี่เขาบอกมาอีกที พี่คนที่ก็สั่งไส้กรอกนี่แหละ แกบอกมาอีกที ให้หั่นเป็นแบบ คล้ายลูกเต๋าอะเล็กๆใส่ให้พี่ มันก็ดีอย่างหนึ่งถ้าเราใส่ของพวกนี้เนาะ มันก็ดีตรงที่ว่ามันก็ประหยัดเนื้อหมูที่เราไม่ต้องไปซื้อเนื้อหมูมันแพงอะเนาะเนาะ เนื้อหมูอะ มันก็ประหยัดดีก็ยัง ถ้าเราใส่ของพวกนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาเออมันก็ดูแบบ เยอะอะ ดูแบบเยอะโอเค พิงก็จะกะเอามันหมูแค่นี้ไอเนื้อหมูสามกิโลมันหมูประมาณ กะเอาอะ สองขีดหรือสามขีด กะเอา หรือไม่งั้นก็ สักสองขีด ครึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ว่า จะให้กะนั่นแบบ นั่นเป็นตายตัวเลยไม่ได้หรอกเพราะว่าบางทีเนื้อหมูอ่ะที่เราซื้อมา เขาใส่มันหมูมาแล้วเขาบดมาแล้วบางทีนะบางบางนั่นนะ บางร้านน่ะมันไม่ใช่ บางร้านมันไม่มีเหมือนกับเนื้อหมู ล้วนๆ เดี๋ยวอีกหน่อยคนไทยอยู่สวีเดนนี่ก็จะอดอันรสดีแล้ว เขาบอกจะไม่มีรสดีแล้ว ก็จะพากันอดแล้ว แต่ว่าพิงก็พอซื้อมามั่งแล้วล่ะแต่จะไม่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า พิงใช้รสดีของสเวนของที่นี่ก็ได้ แต่มันก็ไม่นัวเหมือนรสดีไทยอะนะ เดี๋ยวใส่อันหั่นเสร็จก็จะแพ็คใส่ถุงแล้วก็ แพ็คใส่ถุงไว้ไปแช่แข็งไว้พอลาลูกค้าสั่งก็ค่อยเอาออกมา เททีละถุง แต่ว่าพินเอาออกมาจากช่องแข็ง แบบลูกค้าสั่งใช่ป่ะสั่ง สั่งสัก สองเจ้าอะไรเงี้ยสองสามเจ้าอะไรเงี้ย พินก็จะออกมาจากช่องแข็งแล้วพินก็มา ต้มน้ำให้เดือด ลวก อีกที แต่ว่า อันนี้ก็ต้มสุกแล้วล่ะ แต่ทีนี้เราฆ่าเชื้อไง ฆ่าเชื้อที่เราแช่ฟิตไว้ แช่แข็งไว้ งานพินก็มีอย่างเงี้ยแล้ว ไม่ทำไอ้นู่นก็ทำอันนี้ไอ้ทำอันนี้ทำ ไม่ได้หยุด ก็ทำพอได้ข้าวข้าวไป วัน ได้ข้าวข้าวไป พินรอโควิดมันมันเทาลงอะไรงี้ ก็คงยังไม่รู้เลยว่า อะไรมันจะเกิดปีหน้าเนาะ มันก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ อีกสองวันสามวันเนาะ สองสองวันแล้วเนาะ ไม่รู้ว่า ว่าอะไรมันจะเกิด อีกพิงก็ว่าหวังว่ามันดีเด้อมันดีเด้อหวังว่า เพราะว่าอยากทำงาน อยู่บ้านมันเหงาเหงา ได้ทำงานได้คุยกับเพื่อนฝูง แม่อย่างมันได้ออกบ้านได้ไปคุยได้อะไรเห็น อะไรอย่างงี้คือแลกความคิดเห็นกัน แลกกัน พินเป็นคนที่ไม่อยู่เฉยไง เป็นคนดีเดี๋ยวทำหนุนทำนี่ทำ ไม่อยู่เฉยอยู่บ้านกัน นี่เนี่ย เดี๋ยวพินจะว่า อันจะไปดูกระถาง น้อยๆนะ เอาเพาะของไว้ จะ ไปดูมาไว้เอาเพาะของไว้ เพาะต้นฟักทอง ไว้ โอ้มันก็จะนานแล้วเนาะ คลิปนี้เนาะ ก็ตั้งจะยี่สิบแล้วเนาะ อืมแต่หั่นก็เรื่องเหลืออีกตั้งหลายนี่ ตั้งหลายอยู่เลย หั่นเมื่อยเดี๋ยวก็จะพักสักหน่อยนึงแล้วค่อยมาหั่นต่ออีก เนาะ ยังก็ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ